สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวทางสู่ปักหลักหน่วยบนเตรียมคู่คี่ดิน2ตัว สถิติสูตรนี้ครับเข้ามา5งวดติดนี่จะเป็นสถิติงวดที่5ครับสูตรได้0กับ4ผลออก324นะครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติ0กันก่อนครับ สถิติงวดแรกสูตรได้9กับ3ผลออก309ครับเลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข9ครับ ในงวดที่2สูตรได้8กับ2ครับออก3 5 2เข้าตัวที่2มันจับหลักหน่วยครับ ในงวดที่3สูตรได้8กับ2ครับออก3 9 2เข้าตัวที่2มาที่จับหลักหน่วยครับ ถูกเป็น3งวดต่อมาคือจะเป็นงวดที่4ในงวดนั้นสูตรได้2กับ6ครับออก2 4 6เลขดินที่เข้าหลักหน่วยที่6มาจับหน่วยครับ งวดที่5ครับสูตรได้0กับ4ออก3 2 4เข้าตัวที่2มาที่หลักหน่วยครับออก3 2 4นะครับสูตรได้0กับ4จะเป็นแบบคู่คี่ ดิน2ตัวที่หลักหน่วยครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับ วิธีการคำนวณแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็จะใช้ข้อมูลจากผลสลากจะเริ่มตั้งแต่ในงวดที่ออก388นะครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลัก10แรงบวกกับหลักหน่วยแรงแล้วก็บวกด้วย1ของที่ครั้งครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับนำ2บวกได้8บวก1ก็ได้9ครับ ดินตัวแรกที่ได้ที่9นำผู้ไป4แต้มครับได้ดินตัวที่2คือเลข3งวดแรกครับสูตรได้9กับ3ครับ ออก309เลขดินที่เข้าหลักหน่วยเลข9ครับ นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สถิติงวดต่อมาครับงวดที่2ก็จะใช้ ผลของรางวัลที่1ในงวดวันที่16พฤษภา นะครับเป็นตัวตั้งครับ งวดนั้นออก251309ครับ ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับสูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลัก10หน่วยแรกครับแล้วก็บริหนึ่งคงที่ครั้ง นำ2บวก8ได้10บวก8 10 2บวก8ได้10บวก7 17บวก1ได้18ครับ โชว์ตัวท้ายเป็นเลขจริงตัวแรกครับได้8ครับบวกไป4แต้มครับ ได้เลขจริงตัวที่2ที่ได้เลข2ครับ ใช้งวดที่2สูตรนี้ได้เลขคู่ครับนั่นคือ8กับ2ผลออก ถ้าจะ309ออก352ครับ เข้าเลขที่ตัวที่2ครับมาที่ตำแหน่งนี้ครับ4งวดต่อมาครับงวดที่3ก็จะใช้ผลของรางวัล1ในงวดวันที่1มิถุนายนงวดนั้นออก559 352มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลัก10หน่วยแรกครับแล้วก็บริหนึ่งของที่ครั้ง นำ5บวก2ได้7 7บวก1คงได้8ครับ ซึ่งจะมี งวดที่2กับ4งวดที่3สูตรได้8กับ2ครับ ผลออก392นะครับ2เข้าที่หลักหน่วยครับ นี่คือสถิติงวดที่3นะครับได้เลขคู่นะครับ สถิติงวดต่อมาครับสถิติงวดที่4ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดนี้ครับ จะเป็นงวดวันที่16มิถุนายนนะครับผลของรางวัลที่1ออก507392สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลัก10หน่วยแรกบวกด้วยหนึ่งคงที่ครั้งครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางดินหลักหน่วยครับ นำ5บวก6ได้11บวก1ก็ได้12ครับเอาเฉพาะตัวท้ายเป็นเลขดินตัวแรกครับบวกไป4แต้มได้ เท่ากับ6นะครับ ผลออกน่าจะ392เรามาดูในใบนี้กันครับในใบนี้ ถ้าจะ392ออก246นะครับ เข้าเลขดินตัวที่2นะครับมาที่ทำเป็นหลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่5ก็จะใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งครับ คือจะนำผล ของรางวัลที่1ในงวดวันที่1กรกฎาคม นะครับ ผลออก9 4 9 2 4 6นำมาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลัก10หน่วยแรกครับเลขหนึ่งของดีครั้ง นำ9บวก9ได้18บวก1ได้19บวก1คงที่เท่ากับ20ครับอาชีวะตัวท้ายเป็นเลขหนึ่งตัวแรกครับ ในงวดที่5ที่ผ่านมาครับสูตรนี้คำนวณได้0กับ4ออก3 2 4ครับ เข้าสูตรที่2หมายหลักหน่วยครับ จากสถิติใน5งวดแรกที่ผ่านมาครับสูตรนี้เข้า มาที่หลักหน่วยครับ ต่อเนื่องเลยเนาะถูกเป็น5งวดนะครับ สถิติงวดนี้เป็นสถิติงวดที่6ครับที่ผมจะมาคำนวณผสมกันสำหรับ FC ที่ตามอยู่นะครับ แต่สูตรนี้วิธีคิดก็จะใช้ข้อมูลจาก ในงวดที่ผ่านมาเป็นตัวตั้งครับก็จะนำผลของเราเป็น1ในงวดที่ออก3 2 4นะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลัก10หน่วยแรกครับแล้วก็บริหนึ่งของที่ครั้ง นำ2บวก2ได้4 4บวก6ได้เท่ากับ10บวก1คงที่ได้11ตัวแรกงวดนี้ได้เลข1นำไป4แต้มครับได้เลข1ตัวที่2คือเลข5ครับ งวดนี้ครับ1กับ5เป็นเลขคี่ครับ ติดหลักหน่วยนะครับจากสถิติสูตรนี้ ชอบมาที่หลักหน่วยครับ งวดนี้ได้1กับ5ลองพิจารณานะครับนี่คือ ผลลัพธ์ ของงวดนี้มาดูเป็นงวดแรกครับสำหรับแนวทางสูตรนี้เป็นสูตรดินหลักหน่วยครับ ดิน2ตัวเดินดีนะครับ ศูนย์งวดที่6คำนวณได้1กับ5ครับ สูตรนี้มาลุ้นดูเป็นงวดแรกครับสำหรับแนวทางสู่หลักหน่วยแบบ2ตัวเดินดีนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบตัวเลขที่ได้จากแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับวันนี้คำนวณ1กับ5ครับนี่คือแนวทางสู่ปักหลักหน่วยบนนะครับ เด่น2ตัวนะครับ เราไม่ใช่นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ